เปิดบ้านเกิดแซ็ค ชุมแพลำบากเพื่อแม่ เป็นโรคประหลาดต้องทำงานแลกค่าจ้าง 300 ต่อวัน เปิดบ้านเกิดแซ็ค ชุมแพหลังเล็กแต่ภูมิใจ อกหักจากนางเอกช่อง 7 ให้ได้แค่พี่น้อง เพลงลูกทุ่งอีสานที่มียอดวิวทำลายทุกสถิติประเทศไปแล้วสำหรับลูกทุ่งหนุ่มเน็ตไอดอลอย่างแซ็ค ชุมแพเจ้าของเพลงคำแพงที่มียอดวิวทะลุไปกว่า 200 ล้านวิวไปแล้ว โดยเจ้าตัวออกรายการแฉโดยอธิบายว่าตัวเองนั้นไม่สามารถนอนหรืออยู่ในห้องแอร์ได้นานๆ เพราะถ้านอนในห้องแอร์จะมีอาการตัวเย็นและคล้ายภูมิแพ้ขึ้น และเป็นมาตั้งแต่เด็ก ส่วนเรื่องเดินสายไปร้องเพลงนั้นก็พักตามโรงแรมแต่ไม่เปิดแอร์เท่านั้นเอง อาชีพเก่าที่หนุ่มแซ็คเคยใช้เป็นวิธีหาเลี้ยงตัวเองมาก่อนที่จะมีชื่อเสียงในวงการเพลง กับงานในสวนผลไม้ที่จังหวัดระยอง ที่เจ้าตัวจะต้องทำงานเพื่อแลกเงิน 300 บาท ทั้งเกี่ยวหญ้า เก็บทุเรียน เก็บมังคุด เก็บเงาะ อีกทั้งหนุ่มแซ็คเองยังเล่าย้อนอดีตความรู้สึกของตัวเอง กับความยากลำบากกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท ต้องสู้ด้วยหยาดเหงื่อสำหรับแซ็ค ชุมแพที่โด่งดังประหลอดแตกจากผลงานเพลงดังอย่างคำแพง ที่มียอดผู้ชมใน ยูทูป ปาเข้าไป 370 ล้านวิวกันแล้ว ซึ่งต้องบอกว่ากว่าจะเป็นแซ็ค ชุมแพได้นั้น หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ต้องฝ่ามาอย่างหนักหนาสาหัสไม่น้อย โดยฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่ด้วยความโชคดีแบบสุดๆ ได้ก้าวมาเป็นนักร้อง มีแฟนคลับที่ชื่นชอบในผลงานเพลง ทำให้ทุกวันนี้กลายเป็นที่รู้จัก และมีงานเดินสายโชว์คอนเสิร์ตทุกวัน แถมคิวแน่นไปแทบจะข้ามปีอยู่แล้ว และล่าสุดต้องปรบมือให้กับความขยันและมุ่งมานะอดทน จนสามารถซื้อบ้านหลังใหม่ให้เป็นรางวัลชีวิตได้ งานนี้เจ๊เลยจะขอพาทุกคนไปสำรวจบ้านหลังใหม่แสนอบอุ่นของนักร้องหนุ่มแดนอีสานคนนี้กัน ซึ่งถือว่าเป็นบ้านหลังที่2ต่อจากบ้านเกิดในอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น โดยบ้านหลังใหม่นี้เป็นบ้านเดี่ยวมีพื้นที่ใช้สอยโดยรอบกว้างขวาง ส่วนห้องนอนก็แต่งแบบเรียบง่ายเต็มไปด้วยตุ๊กตาที่บรรดาแฟนคลับซื้อมามอบให้ แต่หนุ่มแซ็คย้ำว่าปกติไม่ค่อยได้นอนที่บ้านเท่าไหร่ เพราะต้องเดินทางไปร้องเพลงตามต่างจังหวัด ชีวิตส่วนใหญ่จึงอยู่บนรถตู้ เป็นเพราะมีโอกาสร่วมงานบ่อยจนถูกเมาว่ากำลังซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่า สำหรับนักร้องหนุ่มเจ้าของเพลงฮิตแซ็ค ชุมแพ กับนักแสดงสาวรุ่นพี่อย่างสาวทับทิมอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์ซึ่งก่อนหน้านี้สาวทับทิมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ว่าเป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น ล่าสุดมีโอกาสได้เจอแซ็คเลยไม่พลาดที่จะเข้าไปอัปเดตประเด็นดังกล่าวกันสักหน่อย ซึ่งเจ้าตัวเผยให้ฟังว่าส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ก็โสดทำงานอย่างเดียวเลย เรื่องที่พี่ทับทิมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็ได้ยินมาบ้างสำหรับใครที่ถามกันเข้ามาก็จริงๆแล้วในความรู้สึกของผมก็แอบชอบแอบปลื้มครับ เอาจริงๆพี่ทับทิมเขาเป็นคนสวย เป็นใครๆก็ชอบ แต่ถามว่าให้จีบไหมก็ไม่กล้า เพราะว่าเหมือนดอกฟ้ากับหมาวัด เราก็แค่เป็นศิลปินคนหนึ่ง พี่ทับทิมออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นพี่กับน้องก็ตามนั้นครับ เราเป็นพี่น้องกัน ส่วนมากก็จะเป็นพี่ๆทีมงานแซวกันมากกว่า หลังจากที่มีข่าวได้เจอได้พูดคุยกันไหม ก็เจอกันก่อนหน้านี้ แต่หลังจากที่เป็นข่าวก็ยังไม่ได้เจอกันเลย เพราะต่างฝ่ายต่างทำงานเยอะทั้งคู่ ส่วนมากจะเจอกันในรายการเพลงชุมทางดาวทอง ผมก็ไม่กล้าคุยกับพี่เขาสักเท่าไหร่ ส่วนจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม อันนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต ดูกันต่อไปครับ